สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมค่ะ การทำนายนี้นะคะเป็นแบบภาพรวมๆหากท่านใดสนใจจะทำนายดวงแบบส่วนตัวกับแม่หมอพันล้าน ติดต่อช่องทางไลน์ที่ขึ้นด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นะแม่หมอขอเป็นตัวแทนของชาวราศีสิงห์นะเพื่อจะหยิบไพ่ในการทำนายดวงของเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายการเริ่มต้นของเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์ค่ะ ดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างแม่หมอหยิบไพ่แล้วนะคะ การงานของชาวราศีสิงห์เนาะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ได้แล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายของ ชาวราศีสิงห์เรื่องการงาน สำหรับการงานของชาวราศีสิงห์ค่ะบอกได้เลยว่าใครที่รอคอยความช่วยเหลือเรื่องของการงานให้คุณนะคะนะขอความเห็นใจหรือขอความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะคุณจะได้รับประโยชน์คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาค่ะ เขาจะให้ความช่วยเหลือคำแนะนำของคุณดีมากๆเลยสำหรับหุ้นส่วนที่มีเป็นเพศตรงข้าม เพื่อนฝูงที่เป็นเพศตรงข้ามใครที่ตกงานอยู่ลองขอร้องเขาค่ะเขาจะเป็นคนนำพา เรื่องงานแนะนำชี้นำให้คุณได้งานดีๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่ขอบอกนะคะต้องเป็นเพศตรงข้ามค่ะเป็นเพศเดียวกันไม่ได้ค้ำจุนกันไม่ได้ช่วยเหลือกันนะคะ ค่ะช่วงนี้คุณจะเหนื่อยๆกับงานอึดอัดใจรู้สึกอยากออกรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอยากเปลี่ยนงานแม่หมอเตือนไว้ก่อนค่ะว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งออกเด็ดขาดค่ะเพราะว่างานที่เรากำลังจะไปอยู่ ค่อนข้างที่จะต้องฟันฝ่าและอดทนมากกว่าที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ รอจังหวะดีๆให้เรื่องงานเปลี่ยนแล้วดีดีกว่าค่ะเพราะตอนนี้นะคะมันยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนงาน เป็นช่วงจังหวะที่ดวงการงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับชาวราศีสิงห์แม่หมอก็ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนแปลงงานนะคะลองอดทนแล้วก็ทำไปก่อนค่ะนะมีอะไรก็ปรึกษาจากเพื่อนร่วมงานจากเพศตรงข้ามอย่างที่แม่หมอแนะนำนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อที่เรื่องของการเงินกันนะ การเงินของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราหยิบไพ่มานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของการเงินกัน มาแล้วนะคะนะ ฟังคำทำนาย ชาวราศีสิงห์การเงิน สำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นบอกได้เลยว่าให้ระมัดระวังนะคะนะการถูกโกง การถูกเอาเปรียบ การเล่นแชร์เล่นหุ้นการลงทุนช่วงนี้ไม่เหมาะมากๆนะคะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนเลยนะคะแม่หมอจะไม่แนะนำให้คุณลงทุนเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปเสี่ยงตรงนี้เด็ดขาด บอกได้เลยว่ามันมีโอกาสพังสูงมากๆมีโอกาสโดนโกงมีโอกาสไม่ได้กำไรเสียทรัพย์เสียทุนตรงนี้งดนะคะอย่าใจร้อนเข้าใจค่ะว่าบางคนบางท่านชาวราศีสิงห์มีเงินอยู่ในมือ นะแต่มันยังไม่เหมาะนะคะที่ จะนำเงินตรงนี้ไปลงทุนเพราะเป็นช่วงการลงทุนที่ไม่ราบรื่นอย่างแน่นอนต้องระมัดระวังค่ะนะ ช่วงนี้ ห้ามลงทุนเด็ดขาดอันนี้เตือนแล้วนะคะสำหรับการเงินจะมีเข้ามามือซ้ายจ่ายมือขวาอย่างแน่นอนการเงินนะคะอาจจะเสียแบบกระทันหันช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเดินทางนะคะรถราต้องขับระมัดระวังค่ะอาจจะซ่อมจะเสียแล้วก็ทำให้มันพังแล้วคุณอาจจะต้องจ่ายเงินแบบค่อนข้างเยอะนะคะกับเรื่องของรถนะคะจำต้องซ่อมอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาฟังเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะอ่ะมาฟังความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ แม่หมอหยิบไพ่ก่อนนะคะ อ่ะมาดูความรักของชาวราศีสิงห์กันสิว่าเป็นอย่างไรบ้างว้าวบอกได้เลยว่าให้ดีนะนะสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ คำทำนายบอกเลยเลยค่ะว่านะคะสำหรับคนโสดมีข่าวดีค่ะจะเจอคนรักแบบปุ๊บปั๊บจะเจอคนถูกใจแบบปุ๊บปั๊บนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้พอเจอกันในเดือนนี้นะค่อนข้างที่ความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆนะเพราะว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆทำให้เขาหลงไหลทำให้เขาเอ่อเปิดใจทำให้เขาแบบกระตือรือร้นที่อยากจะได้คุณเป็นแฟนมากๆเลยอ่ะเออแม่หมอแบบแอบปลื้มแทนเลยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดนะอันนี้พูดถึงสำหรับคนโสดก่อนนะคะแต่นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่อ่าแม่หมอบอกได้เลยความมีเสน่ห์ของคุณนี่แหละมันจะนำความวุ่นวายมาให้ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแม่หมอไม่แนะนำนะคะ ที่คุณจะนำพาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวโยงนำพาคนอื่นเข้ามาในครอบครัว บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นแค่คนรู้จักเป็นแค่คนที่ให้คำปรึกษาแต่ เชื่อไหมว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะค่อนข้างที่จะถลำลึกลงไป มันจะทำให้ตัวคุณเองในใจลึกๆเริ่มรู้สึกดีกับเขา แล้วคนที่บ้านล่ะคะจะเป็นอย่างไร เนาะอันนี้แม่หมออยากจะให้คุณใช้สติ ต้องมีความหนักแน่นให้มากๆนะในเดือนนี้เป็นเดือนที่ระมัดระวังเรื่องลักซ้อนเรื่องคนอื่นเข้ามานะไม่งั้นจะลำบากใจจะทำให้ครอบครัวต้องวุ่นวายนะคะอันนี้แม่หมอเตือนไว้นะ จ้า อ้าวเดี๋ยวเรามีคำทำนายพิเศษค่ะแม่หมอจะมีทำนายพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ว่าชาวราศีสิงห์ จะสามารถที่จะ เสี่ยงโชคกับเขาได้ไหม ดวงโชคลาภจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเรามา หยิบคำทำนายกันเนาะแม่หมอเป็นตัวขอเป็นตัวแทนของชาวราศีสิงห์เพื่อจะหยิบคำทำนายเรื่องของโชคลาภนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วหยิบมาแล้วนะคะว่าชาวราศีสิงห์คำทำนายจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องโชคลาภ โอ้ได้ไพ่จัสมินนะคะบอกได้เลยว่าโชคลาภของคุณเองจะมาจากตัวเลขเก่าอ่าจากที่ดินเก่า ลองดูตัวเลขตรงนั้นดูนะเพื่อนเก่านะได้ให้ตัวเลขนี้ไว้ค่ะนะหรือใครที่นะเคยเสี่ยงตัวนี้มาตลอดเลยตัวเลขเก่าเนี่ยลองเสี่ยงดูค่ะนะแต่แต่แม่หมอบอกได้เลยว่าโชคของคุณก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายนะคะนะเล่นพอประมาณไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะแม่หมอหมายถึงการเสี่ยงโชคจากเรื่องลอตเตอรี่ก็ได้หยิบสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะมีโอกาสถูกมากกว่าที่คุณจะโลภนะคะโลภที่จะไปเล่นเยอะหรือซื้อเยอะๆค่ะนะอันนั้นคือตามดวงของคุณแล้วชาวราศีสิงห์ มีโชคเล็กๆน้อยๆค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อ่าจบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนายของแม่หมอหากใครชื่นชอบค่ะแม่หมอพันล้านก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะที่ channel ช่องแม่หมอพันล้านกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยและอีกช่องทางนึงค่ะติดตามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook ค่ะแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ